สวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราไปไม่จบเรื่องการวิเคราะห์ลูกค้านะครับ เราไปอยู่ที่แผนที่กลยุทธ์การตลาด ซึ่งก็เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพราะว่าแผนที่กลยุทธ์การตลาดเนี่ยมันถูกย่อยมาแล้วนะครับ ก็คือมันผ่านจากการสังเคราะห์จากเอกสารเยอะมาก แล้วก็ประสบการณ์แล้วก็หลาย ๆ เวทีที่เราไปมานะครับ ทีนี้วันนี้เราต้องจบให้ในเรื่องของการวิเคราะห์ลูกค้าให้ได้นะครับ ก็อยู่ในโครงการ Tomorrow Talent นะครับในซีรีส์การเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วย AI นะครับซึ่งก็มีหลายเครื่องมือให้ท่านได้เลือกใช้งานก่อนหน้านี้นะครับท่านไปย้อนดูใน EP ต่างๆ ได้นะครับหรือถ้าอยากเจอตัวเป็นๆก็มาที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นครับมหาลัยเดียวในประเทศไทยที่มีสนามบินส่วนตัวเพราะเราอยู่ห่างจากสนามบินเชียงใหม่แค่ 400 เมตรนะครับท่านก็แวะมาเที่ยวที่เราได้มีห้างส่วนตัวด้วยข้างหน้าเราเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับหรูหรามากมายไม่ใช่ของเรานะแต่เหมือนเป็นวิทยาเขตไปแล้ว <laughs> มาดูนะครับเวลาที่เราจะขายของนะครับตอบคำถาม2ข้อนี้นะครับถ้าท่านยังตอบ2ข้อนี้ไม่ได้นะใจเย็นๆอย่าเพิ่งลงทุนคำถามข้อที่1ครับท่านขายของให้ใครครับคำง่ายๆแบบนี้เลยนะป้าคนนี้เนี่ยผมก็ gen ขึ้นมานะป้าแกอยู่ในช่วงท้ายๆของชีวิตแล้วนะครับเราก็เลยไม่กล้าใช้รูปจริงนะครับใช้รูป AI สร้างขึ้นมานะครับเป็นคุณป้าทรงนี้นะครับกำลังเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศนี้นะครับตอบให้ได้คำแรกเลยขายให้ใครถ้าท่านตอบได้แปลว่าท่านบรรลุและเรื่องเนื้อหาเรื่องการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย target group นะถือว่าบรรลุนะครับ1วิชาผ่านไป ตอบให้ได้ว่าทำไมเขาต้องซื้อของจากท่านด้วยนะครับคนเราเนี่ยโดยธรรมชาติจะซื้อของที่ตอบสนองหรือแก้ปัญหาให้กับตัวเองได้เพราะฉะนั้นถ้าเขาซื้อด้วยเหตุผลอะไรแปลว่าสิ่งนั้นเหตุผลนั้นมันคือ pain point หรือปัญหาในชีวิตของเขานะครับเท่านั้นเองเหมือนผมอะ ซื้อปากกาหนึ่งแท่ง นะครับจะโฆษณาว่าเขียนได้ยาวแค่ไหนผมไม่สนใจหรอกแต่ผมสนใจแค่ว่าปากกาแท่งเนี้ยหัวมัน 1.00 หรือเปล่าเพราะเป็นคนเขียนกฎนะครับเพราะฉะนั้นปากกาหัวเล็กๆจะเขียนไม่ได้เพราะฉะนั้น pain point ผมคือผมเขียนปากกาแล้วกระดาษขาดเพราะหัวมันเล็กเกินไป 0.5 นะครับผมต้องการปากกาหัวใหญ่เพราะฉะนั้นถึงมันแพงแท่งละ50 บาทแพงนะฮะแต่บางคนซื้อปากกาแท่งละหมื่นไม่แพงนะผม50 บาทแพงแล้ว นะครับผมก็จะซื้อแค่บางยี่ห้อเท่านั้นที่มันมีหัว 1.0 อันนี้เขาเรียกว่า pain point นะครับท่านต้องรู้ตรงนี้ของลูกค้าก่อนนะครับเพราะถ้าท่านไม่รู้ตรงนี้เราก็จะสเปะสปะในการใช้เงินในการทำการตลาดครับทีนี้ลูกค้ามันมีหลายกลุ่มมันไม่ได้มีแค่ generation สุดท้ายกลุ่มเดียวมันมีหลายกลุ่มมากนะครับก็เปิดให้ดูงี้เลยนะครับดูนะฮะไล่ไปทีละกลุ่มเลยนะครับ EP นี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ กลุ่มที่1ครับ Silent Generation ครับเกิดปี 1928 ถึง 1945 ชื่อกลุ่มแปลว่าเงียบแต่ตัวจริงไม่เงียบนะฮะ ตัวจริงนี่ค่อนข้างพูดเยอะเลยแหละเพราะว่าท่านมีประสบการณ์เยอะแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะปัญหาท่านจริงๆคือเรื่องนี้ครับ ปัญหาคือปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ลำบากนะครับแล้วก็ขาดอุปกรณ์ไม่ใช่ไม่มีเงินนะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์อะไรมาใช้ดีนะครับเงินเยอะนะครับแล้วก็มีความกังวลเรื่องการเงินและก็การรักษาตัวครับสุดท้ายคือต้องการการบริการแบบ1ต่อ1นะครับเป็น private service เลยอันนี้เป็นความเฉพาะของคนที่เกิด generation นี้นะครับ และนี่คือรูปแบบธุรกิจที่เขาอยากได้ครับ อันที่หนึ่งคือบริการดูแลที่บ้านครับ อันที่สองคือบริการสอนพิเศษด้านเทคโนโลยีครับแพงไม่ว่าขอให้รู้เรื่องนะครับหลักการง่ายๆเลยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับทัวร์9วัด10วัดขายได้กับคนกลุ่มนี้นะครับเที่ยว2วัดที่เหลือนั่งพักนะครับแต่จ่ายราคาเต็มนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีแรงละนะครับแต่มีพลังอยากจะไปนะครับผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าครับพวก retro marketing ครับพวกอะไรนะวิทยุที่มันรวมเพลงเก่าๆมาขายเครื่องละ 7-8 พันขายดิบขายดีนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้แหละนะครับหนังสือรวมรุ่นหนังสือความทรงจำรวมภาพในอดีตชีวประวัติต่างๆชอบมากขายคนกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่2ครับ เราเรียกว่ากลุ่ม Baby Boomer นะครับกลุ่มนี้ก็มักจะเป็นลูกของกลุ่ม Silent Generation เกิดปี 1946 ถึง 1964 นะครับกลุ่มนี้ใกล้เกษียณแล้วนะครับยังอยู่ในช่วงปลายของชีวิตการทำงานนะครับก็คือ 60 กว่าละบางคนก็ยืดช่วงเกษียณไปสิ่งที่กังวลของคนกลุ่มนี้ที่เป็น pain point หนึ่งคือเขาวางแผนหลังเกษียณลำบากคืออาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องเงินนะครับแล้วก็เขากังวลเรื่องการดูแลสุขภาพครับเพราะว่าผ่านช่วงครึ่งชีวิตมาไกลมากแล้วเริ่มจะมีปัญหาสุขภาพติดตัวมาแล้วนะครับที่สำคัญคือเขาต้องการปรับตัวให้เข้ากับโลกดิจิตอลนะครับซึ่งตรงนี้มันมีระยะห่างแล้วเพราะว่าโลกดิจิตอลมันเคลื่อนเร็วมากนะครับยิ่งปัจจุบันยิ่งเคลื่อนเร็วมากเขาอาจจะไม่ทัน และสุดท้ายคือเขาต้องการผลิตภัณฑ์และบริการที่คุณภาพสูงสะท้อนคุณค่าและความสำเร็จแปลว่าอะไร บางคนซื้อกระเป๋าใบละ 2-3 แสนนะครับซื้อมาถือเฉยๆเพื่อให้เพื่อนเห็นว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับไม่ได้เหยียดคนนะไม่ได้เหยียด เขาแค่อยากให้คนเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ชื่นชมบางคนซื้อโทรศัพท์เครื่องละ 50,000 มาโทรออกกับรับสายแล้วก็ส่งสวัสดีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ให้เพื่อนอย่างเงี้ยแต่เขามีความสุขไงที่ได้ถือได้โชว์ว่าเขาได้ใช้รุ่นล่าสุดตัวท็อปตัวแพงมันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะไม่ไปว่าเขาแล้วนะครับก็จะรู้สึกว่าโอเคมันเป็นการแสดงออกถึงความสำเร็จทางชีวิตแบบหนึ่งนะครับ คนกลุ่มนี้ต้องการบริการอะไรบ้างนะครับคนกลุ่มนี้ต้องการบริการด้านสุขภาพครับนะครับต้องการบริการวางแผนทางการเงินนะครับต้องการชั้นเรียนงานอดิเรกและเสริมสร้างทักษะจัดดอกไม้แกะสลักวาดภาพขายคนกลุ่มนี้ครับแล้วก็บริการปรับปรุงบ้านครับอายุขนาดนี้ปรับปรุงบ้านเองไม่ได้นะครับต้องจ้างคนมาทำนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เป็นรับเหมาก่อสร้างก็จะเติบโตในบางพื้นที่อยู่แล้วที่มีคนสูงวัยอยู่เยอะเพราะบ้านต้องปรับใหม่หมดนะครับ เจนต่อไปครับเจนพิเศษเลยเจนนี้นะครับเครื่องไม่มาเดี๋ยวสักครู่นะฮะโอเค เจนนี้เรียกว่า Generation X ครับไม่ได้แปลว่าเซ็กซี่นะครับ แต่แปลว่าเป็น Gen X คือเกิดในช่วงปี 1965 ถึง 1980 ครับเจนนี้มีชื่อเล่นว่าแซนด์วิชนะครับแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเป็น sandwich generation นึกภาพแซนด์วิชเอาไว้นะครับทีมงานมีแซนด์วิชไหมฮะเหลือไหมฮะยืมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู เราจะค่อนข้าง real นิดนึงนะฮะดิบนิดนึงในคอนเทนต์นะฮะดูนะฮะนี่หุ่นนี้ไม่ได้ขายของนะเนี่ยมียี่ห้อเขาติดอยู่ด้วย handmade นะฮะ sandwich generation แบบนี้ ข้างบน เป็นพ่อแม่ที่เริ่มแก่แล้วต้องดูแล ข้างล่างเป็นลูกที่กำลังโตครับ มันบีบเข้ามาครับ ข้างล่างก็ต้องดูแลลูก ข้างบนพ่อแม่ก็ต้องการการดูแล มันบีบอัดลงมาเนี่ย ตรงกลางเนี่ยคือ Gen X เขาถึงเรียกว่า Sandwich Generation ใครอยากกินอันนี้ก็มาตามได้นะ ไม่ขออนุญาตไม่โพสแล้วกันนะ ไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ Sandwich Generation เป็น Generation X ที่เครียดที่สุดนะครับ ช่วงเปิดเกิดเนี่ยก็ช่วงเดียวกับผมเนี่ยนะ 1965 ถึง 1980 นะครับ ช่วงปลายๆ ปัญหาเขาคือ work life balance ครับเขามีปัญหาการจัดการชีวิตตัวเองครับเขาไม่สามารถจะปรับเวลาทำงานกับเวลาการใช้ชีวิตให้ลงตัวได้ เพราะเขามีคนต้องดูแลเยอะนะครับ แล้วก็เขามีปัญหาเรื่องเสถียรภาพทางการเงินครับ อยู่ในช่วงที่เริ่มเก็บเงินนะครับ แต่ว่าเรี่ยวแรงก็จะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีดิจิตอลลำบากนะเป็นช่วงรอยต่อเทคโนโลยีพอดีนะครับ ไม่เชื่อการตลาดอันนี้ลักษณะพิเศษนะ ไม่เชื่อ marketing นะครับ แต่เขาเชื่ออินฟลูเอนเซอร์ครับ โดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์ที่รู้จักกันหรือสนิทกัน หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีภาพลักษณ์ของการเป็นกลางนะครับ พร้อมด่าได้ทุกแบรนด์อะทรงประมาณนี้เขาจะเชื่อนะครับ สิ่งที่เขาอยากได้ครับ เขาอยากได้บริการที่ช่วยประหยัดเวลาครับ เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องเวลา เพราะฉะนั้นอะไรที่ไปแก้ปัญหาเขาทำให้เขาทำงานเร็วขึ้น เขาพร้อมจ่ายงั้น Gen เนี้ยเป็น Gen ที่ยอมจ่าย ChatGPT เวอร์ชัน Plus เดือนละ 800 บาท พร้อมจ่ายทุกตัวที่เป็น AI เพื่อให้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น ขออย่างเดียวขอมีเวลานอนมากขึ้นนะครับ แพลตฟอร์มการพัฒนาอาชีพและการสร้างเครือข่ายนะครับ อาชีพเสริมต่างๆ Gen นี้ชอบ แพ็กเกจท่องเที่ยวที่เน้นเป็น Family Package นะครับ เป็นครอบครัว แล้วก็เครื่องมือจัดการการเงินส่วนบุคคลนะครับ อันนี้เป็นของ Gen X นะครับ มาดู Gen Y นะครับ Gen Y เนี่ย ตอนนี้น่าจะเพิ่งจบการศึกษาและกำลังเริ่มทำงานในสถาบันในองค์กรต่างๆ แล้วกัน ในช่วงปี 1980 ถึง 1994 เป็นพศที่เขาเกิดนะครับ Gen Y นะหนี้เพียบเลยนะครับ Pain Point Gen Y คือหนี้สินและการกู้ยืมครับ หนี้สินนะฮะมาจากอะไรบ้างกยศก็โดนนะครับ ผ่อนโทรศัพท์ผ่อนบ้านผ่อนสินสอดผ่อนรถแล้วแต่นะครับ Gen Y หนี้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้น Gen Y ก็จะมีความเครียดจากงานที่มีการแข่งขันสูงด้วย เพราะอยู่ในช่วงแข่งกันทั้งอำนาจบารมีนะครับและตำแหน่งนะครับ สนใจประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นทั้งออนไลน์และออฟไลน์แปลว่า Gen Y ใช้ online marketing อย่างเดียวไม่ได้นะครับรีวิวอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องลากเขาออกจากบ้านมาทำอะไรด้วยกันข้างนอกด้วยนะครับ แล้วก็ เขาอยากได้บริการส่วนตัวครับ ที่ตรงกับความต้องการและประสบการณ์ที่เขาอยากจะได้นะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขพิเศษ สิ่งนี้เขาอยากจะได้ครับ เป็นบ้านเป็นหลังมากกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ Gen Y นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องดี Gen X นี่ยังกลางๆแต่ Gen Y นี่คือซีเรียสเลย กล่องต้องเป็น craft นะ ต้องเป็น eco นะ เสื้อต้องทอใยธรรมชาติ ย้อมสีธรรมชาติไม่ใช้เคมี อันเนี้ยเป็น character พิเศษของ Gen Y นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าเดินเข้าร้านมาถ้าเห็นเป็น Gen Y เนี่ยทำใจไว้ก่อนเลย บ้าเรื่อง eco แน่นอนนะครับ เราจะได้ดีไซน์คอนเทนต์ได้ถูกนะครับ แล้วก็เขาต้องการบริการที่ตอบสนองเฉพาะกลุ่มครับ เขาชอบ working space เป็นคนขี้เหงา ไม่อยากอยู่คนเดียว เวลาอยู่ต้องอยู่กับเพื่อนทำงานกันเป็นทีมคือหมายถึงตัวเองทำและเพื่อนไม่ทำแต่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยได้ นี่ลักษณะ Gen Y เพื่อนกินแรงไม่ว่าแต่อยู่ด้วยกันแก้เหงาไปก่อนนะครับ แล้วก็เขาชอบกิจกรรมประสบการณ์และเวิร์กช็อปที่น่าจดจำแปลว่าชอบการลงมือทำนะครับ อันนี้ลักษณะเฉพาะ Gen ต่อมาฮะ เกือบหมดละ Gen Z Gen Z Gen Z อยู่ในมหาลัยอยู่ตอนนี้นะครับหรืออาจจะกำลังจบหรือจบใหม่ๆก็ได้นะครับ1997 ถึง 2012 ปีเกิดนะครับ Gen นี้นะครับ ปัญหาหนี้สินไม่ค่อยเยอะครับแต่มีปัญหาเรื่อง overload ทางดิจิตอลครับก็คือรับสื่อทุกทิศทางนะครับแล้วก็ภูมิต้านทานด้านอารมณ์ไม่มากนักเพราะว่า เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่พ่อแม่ดูแลดีมากนะครับฐานะทางบ้านค่อนข้างดีนะครับ Gen Z เนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเครียดง่ายนะครับแล้วเขาจะมีผลอย่างมากกับสุขภาพจิตเขาในเรื่องข้อมูลหรือข้อความจากโซเชียลมีเดียนะครับสิ่งที่เขากังวลใจคือเขากลัวจบไปแล้วไม่มีงานทำนะครับเขากลัวค่าใช้จ่ายในการเรียนมันจะไม่เพียงพอนะครับแล้วก็เขาต้องการแบรนด์และผลิตภัณฑ์ที่รับผิดชอบต่อสังคมไม่ใช่แค่สิ่งแวดล้อมนะเช่นรายได้ส่วนหนึ่งบริจาคช่วยเหลือสุนัขจรจัดช่วยเหลือเด็กกำพร้าเนี่ย Gen Z จะชอบหวั่นไหว sensitive ง่ายนะครับ แล้วก็ สนใจประสบการณ์ที่รวดเร็วและราบรื่นแปลว่าอะไรนะครับ Gen นี้ความเร็วความช้าของ Gen นี้กับความช้า Gen Z ไม่เท่ากันนะ Gen X ไม่เท่ากันนะ Gen X รอ 5 นาทีรู้สึกว่าช้า Gen Z 30 วินาทีอาจจะมองว่าช้านะครับเพราะเป็น Gen ที่ใจร้อนนะครับ Gen นี้ต้องการอะไรครับต้องการแอปสุขภาพจิตครับ นะครับเพราะว่าเครียดง่ายนะครับแล้วก็ต้องการแพลตฟอร์มการศึกษาออนไลน์การเรียนออนไลน์การสร้างทักษะงานในอนาคต Gen นี้ไม่ค่อยสนใจปริญญาแต่สนใจทักษะที่เอาไปใช้หาเงินได้เอาง่ายๆเลยอยากเขียนแอปเป็นก็ไปเรียนเขียนแอปเรียนเขียนแอปเสร็จหาเงินหาเงินเสร็จพบว่าทักษะอะไรขาดก็ไปเรียนเพิ่มโดยไม่ได้สนใจแล้วนะครับว่าไอ้ที่เรียนเนี่ยมันจะเป็นปริญญาตรีหรือปริญญาโทหรือปริญญาเอกหรือไม่นะครับแล้วก็เขาสนใจผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายชัดเจนเช่นเสื้อผ้าอัตลักษณ์ของพี่น้องชาติพันธุ์กะเหรี่ยงอย่างเงี้ยเจนนี้จะชอบนะครับใส่และเป็นตัวเดียวในโลกประมาณนี้และเป็นเจนที่มองข้ามความแตกต่างทางเพศไปแล้วแปลว่าเขาไม่ได้สนใจแล้วว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศทางเลือกวันนี้ผมอาจจะใส่เสื้อยืดมาทำงานเจนนี้ก็ไม่ได้สนใจพรุ่งนี้ผมอาจจะใส่กระโปรงมาทำงานเจนนี้ก็ไม่ได้สนใจแล้วนะครับเขาไม่ได้มองเรื่องเพศเป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วนะครับและเขาเคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับและสนใจแบรนด์หรือแคมเปญที่คิดถึงสังคมนะครับเจนสุดท้ายเจนราชนิกูลนะครับเจนนี้ Gen Alpha นะครับเจนนี้มีลักษณะพิเศษครับพยากรณ์ล่วงหน้าเลยเกิดปี 2013 ถึง 2025 นะอีก 2 ปีข้างหน้าเลยนะครับเจนนี้มีความเป็นราชนิกูลอย่างไรเจนนี้มีอำนาจไม่มีอำนาจในการตัดสินใจซื้อนะ แต่มีอำนาจในการสั่งให้ทุกคนในบ้านซื้อให้ นะครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของ Gen Alpha นะครับก็คือเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนั่นเองนะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่นี่แหละที่ฉลาดสุดๆนะครับเจนนี้มีการ overload ทางดิจิตอลเยอะเพราะว่าใช้เก่งมาก เรียนรู้ได้ไวมากเป็นยูทูบเบอร์แต่อายุน้อยๆนะครับ แต่เขามีปัญหาเรื่องความเป็นส่วนตัวและการปกป้องตัวเองในโลกดิจิตอลครับเขาเรียกว่าประสบการณ์ยังน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับ ความปลอดภัยในโลกดิจิตอลนะครับแล้วก็ เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนิดหน่อยนะครับเพราะว่า มันเข้ามาเยอะนะครับ และเขาต้องการการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพนะครับ ความคาดหวังของเขาครับเขาชอบเรื่องการเรียนออนไลน์ครับเขาสนใจสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเขาสนใจอะไรก็ตามที่ส่งเสริมสุขภาพจิตและทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เขาสนใจเรื่องความเป็นส่วนตัวสำหรับอุปกรณ์ดิจิตอลนะครับสนใจของเล่นสร้างสรรค์ของเล่นประเภทไม่สำเร็จอะมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วมาประกอบร่างใหม่ตามจินตนาการเกิดเป็นสินค้าของตัวเองเจนนี่ชอบมากนะครับแล้วก็เขาสนใจเนื้อหาสื่อสำหรับเด็กนะครับรายการทีวีภาพยนตร์เนื้อหาอื่นๆที่เฉพาะเจาะจงว่าดีไซน์มาเพื่อเขานะครับและเขาชอบประสบการณ์และกิจกรรมที่เน้นเอาพ่อเอาแม่เขาไปร่วมในกิจกรรมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ของตัวลูกค้านะครับซึ่งเดี๋ยว EP หน้าจะมาต่ออีกนิดนึงว่าจากที่เราเลือกลูกค้าแล้วเนี่ยแล้วเรามาวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อสร้างตัวตนขึ้นมาเนี่ยเราจะทำผ่านเครื่องมืออะไรบ้างและจะใช้แบบไหนนะครับที่จะประหยัดเวลาผู้ประกอบการทุกท่านครับเจอกัน EP หน้าครับ